The whole universe, I'm not afraid, I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, everybody, come take my hand, come take my hand.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับรายการ Dirty Gamer แล้วก็มาอยู่กับผมนะ Dirty Gamer เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม <laughs> Subway Surf นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะเพราะตอนนี้แม่งไม่กระตุกแล้ว นะอยากจะกราบตีนคนทำไอ้นี่งามๆจริงๆเลยนะฮะ ในไอ้เครื่องจำลองนั้นแม่งโคตรตกอะฮะอันนี้แม่งก็ไม่ตกเท่าไหร่แล้วนะฮะโอ้ดีใจจุงเบย นะเฟรมอยู่ที่สี่สิบนะฮะโอ้เย่ดีใจจุงเบย นะฮะโอเคนี่ก็คือเท่ากับเล่นใหม่หมดเลยนะสกอร์ไม่ยังคูณหนึ่งอยู่เลยสัตว์เอ้ย นะฮะ mission ให้ทำกูทำเผือกอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้ เซ็งเบย เย่ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวเองอัดไปเท่าไหร่นะฮะไม่ได้จับเวลาไว้นะฮะ โอเคผิวผิวไหมล่ะนะฮะอันนี้จะเป็นรูป พี ในรูปแบบ พี ซี เลยนะไม่ได้จำลองมาจากอันนั้นนะฮะ แต่แม่งก็เหมือนกันนั่นแหละนะฮะยังไงเกมนี้ก็ยังคงรองรับระบบ Android ได้ดีได้ดีกว่า พี ซี อยู่อยู่เหมือนเดิมนะฮะ Jetpack เย็ด นานทีจะได้ Jetpack โชว์เนี่ยออกอากาศทั้งทีนะโอ้โหโชคดีจุงเบย จะปุ๊บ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 เหาะกลางอากาศ เหาะท่ากระป๋อมเหรอ จะปั๊บ เงี้ยสไลด์หลบล็อกหลบเป็นไงล่ะล็อกหลบ ล็อกล็อกหลบล็อกหลบนี่ ปุ๊บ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 ไม่กระตุกแล้วนะลื่นลื่นมากเบย นะกูไม่กลัวแล้วนะ มาเลยแต่หน้าจอมจะโค้งๆแปลกๆหน่อยนะฮะก็ นั่นแหละนะฮะ เย่ อู้ยูตกใจเฮ้ย มานะให้ซุ้มไม่เสียงกันบ้างนะฮะ ไม่ใช่อยู่ๆก็โอเนี่ยไม่หน้าจอไม่เอียงไงครับเหมือนโลกหมุน เหมือนโลกหมุน นะ เย่ทุบนี่นะอู้กระโดดท่ากระป๋อมนะโอเค แฟบแฟบนี่นะ โอ้สามพันแล้วโอเค challenge complete นะโอ้โหคูณสองเบอร์เยี่ยม มึงเริ่มวิ่งเร็วแล้ววะเฮ้ย มึงมึงวิ่งเร็วขึ้นปะเนี่ยโอ้ยโหแม่ง มึงจออย่าเอียงจออย่าเอียง โอเคฮะ จออย่าเอียง จออย่าเอียง โอ้โห จออย่าเอียง เฮ้ย เอียงไปแล้วจอ อู้อู้ตายเบย โหนะฮะ ได้เหรียญ สี่ร้อยกว่าเหรียญเองนะฮะ ได้ เจ็ดพัน กว่าเองนะฮะ โอเคอีกรอบดิโห มีช่อง mission ไม่ต้องไปดูมันหรอกครับ นี่มันให้ทำอะไรวะ อู้อู้อ้าวตายหาลืม เดี๋ยวออกไปดู mission ก่อนก็ได้ครับ mission ให้ What the fuck ขอเลขสองร้อย coin in one run อ๋อ เก็บสองร้อยเหรียญในการวิ่งครั้งเดียวครับ แล้วก็ กระโดด ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็เก็บไอ้ Super Sneaker เนี่ยเป็นอะไรที่ผมเกลียดแม่งมากเลย หลีกเลี่ยงทุกครั้งครับ แต่ว่านะ เพื่อคูณสามนะฮะ โอเค ยอมครับยอม โหได้อยู่แล้วไอ้สองร้อยเหรียญเนี่ยผมไม่กลัวหรอก ผมกลัวไอ้ Super Sneaker นี่แหละครับแม่งบั่นทอนชีวิตกูมากเลย อู้อู้หน้ากระแทก ปุ๊บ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 นี่ล็อกหลบยังรอเป็นไงล่ะ กูนี่คือกูเล่นแบบเพียวๆเลยนะ ยังไม่ได้อัพเก่งอัปเกรดอะไรเลยนะ อู้ดูอู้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  กระแทกนะ มันบั๊กวะเนี่ยเฮียทำไมแม่งไม่เอากดผิด เย็ดกดกูกดผิดเฮ้ย มาใช้สเก็ตบงสเก็ตบอร์ด โอ้ยเออบินได้โอ้เออนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเก็ตบอร์ดละสามอัน เย็ดชิบหายแล้วครับ เก็ตบอร์ดเลยแค่สามอันเองครับผม งามไส้ เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีให้กูเก็บไว้ Super Sneaker อู้เอากดผิดแก้วเฮ้ย ยังไง โอ้นะฮะใช้ใช้เถอะนะเก็ตบอร์ด มันใช้ใช้หมดไปเจอแล้ว Super Sneaker นะกระโดดสูง นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่โอเค mission complete นะโอ้โหกระโดดหมุนตัวนะยังหล่อเบยอ่ะ ไม่หมดแล้วเนี่ยเย็ดหมดแล้วอู้นั่นนั่นนั่น พูดไม่ทันขาดคำ อุ๊บปุ๊บ อุ๊บปุ๊บ เออ เฉีย โอเคครับต่อเลยครับ สถิติคูณสองผมอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับผม แสดงว่าคูณหนึ่งผมวิ่งได้ สามพัน กว่านะฮะ ปั๊บ สามพันหกร้อย โดยประมาณนะฮะ ชับ Super Sneaker สปิงนั่นคูณสามเบย โอเคครับ คูณสามแล้วนะครับผมโดดไปไม่พ้นนี่กูร้องอ่ะ โอ้ไม่มี jetpack ให้เก็บเลยครับอยากกระโดดท่ากระปอมอีกครับ โดดลงเลยครับ ข้างล่างมีเหรียญครับ กระโดดท่ากระปอม เอาไม่ได้นี่หว่า แม่งเอ้ย jetpack โอ้ยเย็ดเป็ด อู้ดูตายหารอบห้าโอเค ต่อต่อ mission นี่กูทำอะไรกูก็ไม่รู้นะฮะ แคบแคบแคบ แคบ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  ปึ๊บ ปึ๊บ วิ่งไปเรื่อยๆครับ Super Sneaker ไปไกลๆตีนกูเลยครับ mission กูผ่านเลยครับ ไม่ต้องมาครับ อย่าอย่า อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ ทุย นะไปต่อฟึบฟึบมือฟึบฟอบอู้ล็อกหลบล็อกหลบเป็นไงล่ะเฮ้ยทำไมมึงไม่เลิกตามกูสักทีวะเฮ้ย มึงวิ่งถอยหลังไม่ได้แล้วมั้ง bug ครับ bug โอ้ยแล้วเวลาเขาต้องการนี่มึงไม่มีมาให้กูเลยเนี่ย ฮึบ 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 โอ้ยมึง กูพลาดนิดเดียวนี่โดนเท่าขี้เล็บมดนี่คือตายห่าเลยนะเฮ้ย ตายห่านเลยนะเฮ้ย โอ้แม่งได้แต่ไอเนี่ย ไอ ของเนี่ยไม่ได้ jetpack เลยอะเซ็งเบยอะ แวบ อู้ดู กูวิ่งเข้าหารถไฟทำไมไม่รู้ ดู mission นะ mission ได้ทำอะไรนะฮะ get สอง character tokens to left ก็มึงมาให้กล่องกูนะฮะไปต่อ แล้วกูจะทำอะไรแดกวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อให้กูโลนะฮะโลแล้วก็ใช้ตังค์ให้ได้สองพันมาถ้าจำไม่ผิด โอเคนะต้องขอบคุณนะที่แม่งเอาเกมนี้นะมาปล่อยให้ผมในโรงเรียนนะทำให้ พวกเราชาวทับสองได้โหลดกันนะครับขอบคุณมากเบย ดึง เก็บเหรียญไป โดดท่ากระป๋อม แม่งคูณสองจะหมดแบ้วหมดแบ้วอู้อู้อู้เลี้ยวไม่ไปอีกแบ้วตายห่าน หรือว่ามันเราผมจะลองทำตามที่เพื่อนผมบอกดูมันไม่ได้อยู่ดีฮะมันไม่ยังไงมันก็ไม่ได้อะยังไงมันก็ต้องเก็บไอ้สัตว์ไอ้ห่าน ใช้ทำไมวะเนี่ยใครสั่งให้ใช้วะเนี่ยเฮ้ยโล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 ยามโลเอ้ยยามโตตุยตุย เอ้ย โลแด่ แบะ เอ้สเก็ตบอร์ดหมดแบ้ว ไปเบอร์ โดดไป Jump around the guys จะปับปับเฮ้ยปั๊บปั๊บเฮ้ยปั๊บปั๊บ เลี้ยวไป นะฮะ พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะพรุ่งนี้ก็ต้องไปเผชิญโชคอีกวันหนึ่งนะเซ็งจุงเบยอู้ สรุปขี้เล็บนะฮะอีกแล้วนะฮะ นะกระโดดท่ากระป๋อมนะ จุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ จุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะ หล่อเบยอ่ะปิ้งปิ้งนะฮะสบตากันปิ้งปิ้งปิ้งนะฮะเกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะ ต้องขออภัยที่เล่นมุกไม่ฮานะฮะผมไม่ใช่คนเล่นมุกฮะกูไม่ได้เล่นมุกอะนะฮะบอกไอ้บิวด้วยนะ ว่ากูไม่ได้เล่นมุกอะนะฮะ ไม่ได้ครับอันนี้เป็นของคุณวุฒิตุอุตอาเย็ดเป็ด <laughs> บักครับผมโอเคโอ้อแอะ <laughs> บักเหี้ยเย็ดแค่ เห็นไหมครับบักครับเมื่อกี้ครับ สุดยอดเบย บิง ปุ๊บล็อกหลบโอ้เราเหรียญแม่งมากระจุกอะไรกันตรงนั้นวะเฮ้ย วืดวืดนะ ปุ๊บปุ๊บโลยามโลยามโล ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมถึงพูดยามโลมากนะฮะเป็นเพื่อนในห้องผมเองนะฮะไม่เกี่ยวนะโอ้ดูตัวตัวกูกูเลี้ยวไม่ไปอีกแล้วเฮ้ย ต่อยกูเปล่า มึงเลี้ยวอย่างนี้มึงต่อยกับกูเลยดีกว่าปุ๊บปุ๊บฟิฟอปฟิฟอปนะฮะ ล็อกหลบนะฮะอย่างหล่อนะฮะ อืม โดดไป โดดไปกายไม่ถึงแน่ๆฮะ ลงเถอะจะได้ไม่เป็นภาระของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทวดนะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโล โลสามสิบทำ เรียบร้อยแล้วครับคอมพิวต์แล้วครับเหลืออีกสองอันนะครับ อู้สะดุดนึกว่าจะสะดุดยอดยาก โหมุมกล้องอย่างนี้มันทำให้อ้วกแตกได้เลยนะเนี่ย เล่นดีๆนะอ้วกแตกได้เบยนะฮะ ดึงดึงนะฮะดึงสองต่อนะฮะ ปืด นะฮะ โอเคโดเหรียญกันมัน จบตานี้โอ้ผมเลิกอัดแล้วนะคลิปนะฮะพอนะฮะ จะล็อกหลบนะฮะเล่นไปคุยไปเนี่ยมันมันทำให้เสียสมาธิด้านกันนะฮะ เกมนี้นะเล่นนานๆมันก็เริ่มเอื่อมนะฮะ เอ้ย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 อย่าอย่าอย่า อย่าเมาลูกอย่าเมา สมองสมองนะฮะไปหมด ปึ๊บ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 กระโดดกระโดดมุมกล้อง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  L กูเก็บ L ไม่ทันอีกชิบหาย เขียบสบตากันปิ้งปิ้งปิ้ง นะฮะไม่เกี่ยวนะ ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรองเท้ามรณะอีกแล้วครับท่านเออตายห่านตายห่านโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เย่
The zone where the beat is uncontrolled. I know what it feels like. Come on, make me feel alive.